อุ้ย ตอนนี้เรากำลังขนขนต้นไม้ไปไว้ที่ครัวน้อยๆของเรา น้องอ่างเปาไปแล้วครับ น้องอ่างเปา เอาวิ่งแล้ววิ่งแล้วล้มแล้ว เออ เอาไหมลุกขึ้น ไป เอานู่นนะ กระท่อมน้อยหลังบ้านเรายังทำไม่เสร็จ
คนก็จะต้นไม้มาเลย
ขนต้นไม้มาไว้ก้อนบ่หาม
ไป
ค่อยเฮ็ดค่อยเฮ็ด นี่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  นี่ นี่
ไหว
อันนี้แม่นะคะ
สวย
อันนี้แม่
ต้นกุมารทอง
นี่
มะยม
อืม อันนี้คือกระท่อมของเรายังทำไม่เสร็จ
ต้นนี้ว่ากิน
ต้องปูเตียงก่อนแล้วค่อยมุงขึ้นเป็นกระท่อม อันนี้น้องต้นกล้าลูกชายเราเองมาแล้ว เอาอึดอึดวิ่งแล้ววิ่งแล้วไปไปไม่ไหวล้มล้ม <laughs> ไปไป เอาไปไว้ครัวน้อยๆของเรา ไป อย่าวิ่งมันจะล้ม นี่ต้นสาวน้อยปะแป้งครับ
มีต้นอะไรอยู่ตรงมือ
มีต้นอะไรอยู่ด้วย
ไหวลูก
เอาไว้เหรอ
ไหว
โอเค ไป สาวน้อยปะแป้งไปแล้ว โอ้ เอา <laughs>
ไว้นี่แหละไว้
เอาไว้นี่ละ
รถเดียว
เอาไว้รถเหยียบ
สาวน้อยปะแป้ง
ไปไปไป
อยู่ด้วยกัน
ลูกกระจอกของแม่ไปเลย ปุ่นอะ ลูกกระจอกอะ เอา เอา
สาวน้อยปะแป้ง
เอา
โอ้โหต้องเรียกว่าฝาหน้าสอง
อึดอึดอึด ไปไป <laughs> ไม่ไหว ไม่ไหว
ว่างหา
แม่ต้นไง
ภาษาหน้ากับ
โอ้ยแม่เราอันใหญ่แท้
นี่
เอลจีบ่หักบ่
หกสี่ตายปลายที่เป็นนะ
เฮ้ยไปที่เป็นสาวน้อยที่เป็น
หกสี่ตาย
เออ
ปลายที่เป็นนะ
อยู่กับผู้ชาย
เอาบอกท่านผู้ชมดิอะไรนะ ต้นอะไร
ต้นสาวน้อยป่าแป้ง
เออ ต้นสาวน้อยปะแป้ง สีอะไรเนี่ย สีอะไร
แม่ดูมือลูกจม
สีส้ม โอเคไป สีส้ม กะไหวไหมถือช่วยน้อง อันนี้มีมือแตกแล้วหนึ่งครับ <laughs>
แต่
ต้นกล้วยไม้ อันนี้ต้นกล้วยไม้
กล้วยไม้
อืม อันนี้คุณเสด็จพ่อเราเอง นี่ ควัดดินออกทำที่จอดรถ
เก็บอันไหนก็ได้
ตรงนี้ไปไว้ตรงหลังบ้าน เอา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 อังเปามุดแล้วครับ ไม่เอาไม่เอาลูกอันนั้นไม่เอามันเป็นหนาม โอ้
ต้นนี้
ยอันนี้ต้นอะไร
บอกแม่
<laughs> อ้าย
ตาย
ตาย หลุดมือครับ
แม่ นี่ต้นยังไง
<laughs>
เนี่ย
ต้นอะไร
โพเงินโพทอง
กูขอกูจะขอ
โพเงินโพทองสั้นเปา
ทำจะสอง
ไหนไหนเอาไหมท่านผู้ชมดูสิ
ทับดีนะเฮ้ย นะหนักนะพี่นะ โอ้ย
ยัง
เอาเอาเอามันหลุดมือไหมลูก
มา
อ้าว พังแล้วครับ
มามาให้พี่เองมา อุ้ย หักเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไปปลูกใหม่
โอ้ย
สาวน้อยปะแป้งนี่ต้นเศรษฐี
ปลูกไหม
เนี่ยนี่บอกต้นโพเงินโพทอง ไปแล้วครับต้นกาไปแล้วครับ
เนี่ยต้นโพเงิน
ไปเลยที่หายเลย
อืม
อุ้ยอันนี้พูดหนักเลย
อันนี้นี่หลักแดน เพราะจะเป็นอย่างหลักแดนต้นนะ
ฮะ
เราถ่ายเก็บเรื่องราวดีๆของครอบครัว
น้ำเรียกพวงเงินโพทองมาหา
ให้ท่านผู้ชมดูวิถีชีวิตครอบครัว
โอ้ย
ไปทำไม
ไปเบิ้งเอาไปใส่ลูก
อันอันนี้ต้นอย่างนะแม่
ต้นโพเงินต้น
ต้นนี้ไปก่อน
ต้นต้นไม้มี
บอนเงิน
ต้นไม้มีแต่สวยๆแต่กระถางแก่หมดแล้วกระถาง
โพเงิน
ต้องเปลี่ยนกระถาง
บอนเงิน
โคตรหนักเลย
พี่เปาอันนี้มันหนักลูกเอาไม่ได้
โคตรเก่งเก่ง
อืม
โพเงิน
เก่งอ่ะเอาไง เบายา กินเลยน้ำนะ
รดน้ำ โอ้ ตักน้ำตักน้ำให้ต้นไม้กินกินเลย
อ้วน
อ้วน
เหม็นอะไรอะแม่
ไอ้อ้วนเป็นขยะ
ไปก่อนนะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวพ่อทำกระท่อมเสร็จ
เดี๋ยวพ่อทำกระท่อมเสร็จเดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่
เดี๋ยวมารีวิวกระท่อมน้อยๆให้ดู
บ๊ายบายจะเอาของกินมาให้กินด้วย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs>